5 วิธีทากันแดดให้ถูกต้องนะคะ ลูกค้าหมูของครูพินนะคะ เจอปัญหานะคะ แม้กระทั่งแม่ค้าคนอื่นๆนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาเนาะว่าเอ๊ะก็ทากันแดดอย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะครูพินขานะคะ แต่ทำไมมันยังไม่มีผลยังไม่มีผลลัพธ์ประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะ คลิปนี้เนาะครูพินจะมาให้ 5 วิธีการทากันแดดให้ถูกต้องแล้วก็ปกป้องแสงแดดได้ยาวนานยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะ ก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ก่อนจะออกไปเจอแสงแดดควรทาทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที หรือเพิ่มเวลาให้มากขึ้นกว่านั้นนะคะ เพื่อที่ ให้กันแดด เราสามารถที่จะแสดงประสิทธิภาพแสดงผลลัพธ์ของมันได้เต็มที่ด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะสามารถที่จะปกป้องป้องกันเนื้อครีมมันจะมาเดินเสื้อผ้าเราด้วย หรือมาโดนแมสเราด้วยนะคะ ข้อที่2ค่ะนะคะ อย่าดูแลเฉพาะผิวหน้านะคะ คุณผู้หญิงทั้งหลายหรือคุณผู้ชายนะคะ ที่ใช้กันแดดเนาะอย่า ห่วงดูแลเฉพาะใบหน้าใบหูลำคอ หรือแม้กระทั่งหนังศีรษะที่มันเป็นส่วนที่โดนแดดมันก็สำคัญนะคะ อย่าปล่อยให้หน้าวอกหน้าขาวแต่คอดำนะคะ มันจะไม่น่าดูเนาะข้อที่3ค่ะ ควรจะทาในส่วนที่เหลือของร่างกายเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังมือฝ่ามือนะคะ หรือว่าเท้าเราแขนขานะคะ ควรจะทาให้ครบทั่วร่างกายนะคะ ส่วนที่ว่าทั่วร่างกายควรจะใช้ปริมาณเท่าไหร่คะคุณครูพินนะคะครูพินจะบอกให้เลยนะคะ ว่ากันแดดที่จะใช้ทั่วร่างกายเราก็ อุ้งฝ่ามือของเราหรือ1ออนนะคะจำนวนเท่านั้นเลยนะคะกล้าลงทุนกับตัวเองนะคะ ข้อที่4ค่ะนะคะ ควรจะหาวิธีการอื่นมาป้องกันแสงแดดเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ วิธีการนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่วิธีการทาขั้นตอนของทากันแดดแต่ครูพินจะเสริมให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดดค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกปีกกว้างแบบนี้นะคะ สามารถที่จะใส่กันแดดของเราได้ด้วยนะคะ ใส่กันแดดป้องกันใบหน้าไม่ให้ถูกแสงแดดมากกว่านี้นะคะทากันแดดด้วยนะคะ แล้วก็ทาหาอุปกรณ์เสริมหาอุปกรณ์ป้องกันด้วย เราก็จะได้ป้องกันแสงแดดได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่5ค่ะนะคะ ควรจะทาซ้ำๆบ่อยๆนะคะ อย่างที่ครูพินบอกเนาะกล้าที่จะลงทุนกับตัวเองนะคะ อย่างน้อยนะคะ ห่างกัน2ชั่วโมง หรือว่าใครที่โดนแดดบ่อยๆ โดนแดดที่แบบระยะเวลานานอยู่กลางแจ้งตลอดเวลายิ่งจะควรจะทิ้งระยะให้ถี่ๆมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไปนะคะ หรือใครที่มีวิธีการมากกว่า 5 วิธีที่ครูพินแบ่งปันให้นะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ มาติดตามกันฟังคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่ YouTube ครูพินหมูปิ้งหรือที่เพจครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ